ได้เธออาบูมิดาแต่ดูเด็กไอ้ยยมเงยแม่เธออันนี้อีแม่จอนเอาดูเด็กไอ้บูมิดาไป
กูไม่ได้จะมายืมตังค์มึง
จริงดิ ก็ยังชั่วเลยเว้ย
มีตังค์ให้กูยืมไหมวะ กูตกงานอ่ะ กูเป็นไรเดอร์โอ้แฟนเก่ากูรายงานกูกูโดนไล่ออกเลยเนี่ยโถ่เอ้ยชนบทเอ้ย
ไม่ให้ยืม
สรุปมึงจะให้กูยืมหรือไม่ให้ยืม
ไม่ให้ยืม
เออได้มึงจำไว้เลยนะ เออมาบีสตัมบียืมอะหนูถาได้ด้วยเออ
เอ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน
อะไร
จะยืมเท่าไหร่อ่ะห้าบาทหรือแปดบาท
ห้าร้อย
มึงยืมเยอะขนาดนั้นมีปัญญาคืนเหรอวะ
นี่มึง
บ้าบูมิดาไปแล้วจอยแล้ว
<laughs> มึงดูถูกกูนะเนี่ยไอ้ป๊อต นี่ มึงให้มึงแค่ให้กูยืมเงินเนี่ยเดี๋ยวกูบอกมึงเลยนะมึงแค่เอาเงินมาให้กูยืมเนี่ยกูเนี่ยอนาคตกูเนี่ย อนาคตกูเนี่ยแข็งแกร่งกว่ามึงแน่นอนกูเก่งกว่ามึงแน่นอนขอแค่มึงให้กูยืมเงินอ่ะเอาแค่นั้นอ่ะ
มึงจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะแยะวะ
ลงทุนต่อยอดทำธุรกิจไงวะ
อย่างมึงเนี่ยนะทำธุรกิจ
ปะโถไอ้ป๊อต
เรียนประถมให้จบก่อน
โอ้นี่
เราตามนี้ไม่เถอะ จะเมียเมียเมียยังยาไหม
ป๊อต นี่กูจะบอกอะไรมึงให้นะเว้ยชีวิตคนเราอ่ะมันมีขึ้นมีลงเว้ยวันหนึ่งอ่าวันนี้กูอาจจะตกต่ำนะแต่วันหนึ่งกูก็สามารถปีนขึ้นไปได้ คนเรามันมีขึ้นอยู่แล้วทุกอย่างอ่ะน้ำอ่ะน้ำมันมีขึ้นมีลงนะเว้ย
ไม่ต้องไปฟัง
มึงรู้รู้จักไหมน้ำขึ้นให้รีบตักอ่ะมึงเห็นช้างไหมช้างขี้ให้รีบตักนะเพราะว่ามึงไม่รีบตักมันจะเหม็น <laughs> สรุปมึงให้กูยืมไหมเนี่ย
ไม่ให้เว้ย
เออมึงจำเลยนะต่อไปอ่ะถ้ามึงไม่ให้กูยืมอ่ะกูจะไม่มายืมอีก
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน
กูต้องกลับมาอีกรอบนึงโอเค อุ้ย ตกใจ มีลูกเยอะจังวะ ฮะมีลูกอะ
น้ำกูดีอ่ะ
โอ้
อันนี้
เมียคนไหนวะ
เอาให้ขี้เหร่นี่สิ
ขอบคุณครับ โอเคนะ นี่แหละเพื่อน
เออ
ขอบคุณมากเลยนุ้ยเนี่ยเงินก้อนสุดท้ายของกูกูจะเอาไปต่อยอดทำธุรกิจ ทำนู่นทำนี่ถ้ากูสำเร็จเมื่อไหร่นะ กูก็ไปอาบอบนวด <laughs> กูไม่ชวนมึงหรอก
มายืมตังลุงบอกว่าไปทำธุรกิจเดี๋ยวกลางคืนก็อยู่วัวหันปองตึง
เอ้ยมาผิวดิเอ้ยมาดิซาโดเยอะดิ เออเออเด้เออเด้ เออสักจุบาพัดดาเลยเดี๋ยวไป อืม
มาทำอะไรอ่ะ
ผมยังลืมคุณไม่ได้
แล้วรู้ได้ไงว่าฉันย้ายมาอยู่นี่อ่ะ
พอดีผมเป็นไรเดอร์มาส่งข้าวขาหมูดูไว้ให้คุณเมื่อสองวันก่อนอ่ะ
อ๋อแล้ว ที่มาหาฉันเช้าๆแบบนี้หมายความว่าอะไรอ่ะ
เปล่า ไม่มีอะไร ผมก็แค่ คิดถึงคุณ
นี่คุณคุณคิดว่าคุณเป็นใครที่อยากเลิกก็เลิกที่อยากจะขอคืนดีก็คืนดีงั้นเหรอ
คุณยังจำได้ไหมว่าวันเกิดปีที่แล้วใครอยู่เคียงข้างคุณ
ก็คุณไง
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดฉัน
เปล่า วันนี้ไม่ใช่วันเกิดคุณ
อืม
แต่วันนี้เป็นวันเกิดผม คุณน่าจะลืมไปแล้วแน่เลย
อย่าบอกนะที่คุณมาหาฉันถึงนี่เพราะว่าคุณอยากให้ฉันอวยพรวันเกิดให้คุณ
แล้ว ได้ไหมล่ะ
เออได้ได้ไหนๆคุณก็มาแล้วเดี๋ยวฉันอวยพรให้แล้วกันเนาะ
อืม ไม่เป็นไรช่างมันเถอะมันไม่สำคัญหรอก
แล้วอะไรที่สำคัญ
สิ่งที่สำคัญที่ผมมาวันนี้ก็คือ มึงช่วยลบรีวิวแย่ๆที่มึง complain กูได้ไหมวะพวกมึงคนเดียวเลยมึงตัวเดียวเลยทำให้กูไม่มีออเดอร์ทำให้กูไม่มีใครกล้าสั่งกับกูอ่ะกูเป็นไรเดอร์ที่ดีแต่มึงเสือกมารีวิวบ้าบอคอหอยทอดอะไรของมึงเนี่ยมึงช่วยลบกรุณาลบเดี๋ยวนี้เลยนะมึงลบเดี๋ยวนี้เลยนะมึงลบเลยอ่ะเอามึงเอาเมียมึงกลับไป อืม อืมพวกมึงคนเดียวเลย
อะไรวะ